คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับโรงพยาบาลแม่สอดและโรงพยาบาลตากสินมหาราชให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 แก่ประชาชนเป็นวันที่ 6 ค่ะ
บรรยากาศวันที่ 6 ของการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 โดยมีประชาชนต่างทยอยเดินทางมารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโควิด -19 ที่ศูนย์กลางแสดงสินค้าและศูนย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวโอท็อปเขตเทศบาลนครแม่สอดเป็นไปอย่างคึกคักและต่อเนื่อง ซึ่งทางนางสาวกัญจนธารีรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาราชการปลัดเทศบาลนครแม่สอดปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายสั่งการให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตากสินออกให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นวันที่ 6 ของการให้บริการโดยเป็นการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีถึง 59 ปีที่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ในการรับวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งนี้หลังจากการรับวัคซีนแล้วทุกคนต้องนั่งรอสังเกตอาการเป็นเวลา 30 นาทีและต้องโหลด LINE Official หมอพร้อมเพื่อรับการนัดฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในเข็มที่ 2 ในรอบถัดไปจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีถึง 59 ปีให้ไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 เข็มแรกในระหว่างวันที่ 5 ถึง 11 เมษายน 2564 และเข็มที่ 2 ที่ศูนย์โอท็อปหน้าวัดดอนแก้วในเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีและสามารถลงทะเบียนขอรับการฉีดวัคซีนได้ที่คลินิกหมอครอบครัวโรงพยาบาลแม่สอดคลินิกชุมชนอบอุ่นและอสม.ใกล้บ้านท่าน